สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก PVP นะครับอ่ะ ruby ได้มานะ จัดตามความชอบเลยนะครับ แต่ว่าสายฟรีนะครับ หรือว่าสายเติมเล็กน้อยนะ แบ่งเปิดกันดีกว่านะครับ เพราะว่าเป้าหมายของบางคนนะ อาจจะเป็น collabo Ranger นะครับอ่ะ collabo Ranger ประจำเดือนกุมภาพันธ์ครับ จะมาในวันพุธที่ 31 มกราคมแล้วนะครับ แต่ว่าของเดือนนี้สมมติอยากได้ Ranger ธาตุมืดนะครับ หรือว่าอยากได้เกียร์ปีใหม่ อันนี้ก็จัดตามความชอบนะเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะได้เป็นพิเศษอ่ะซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมเปิดนะ เพราะว่าก็ยังอยากได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็จะเป็นการแบ่งเปิดนั่นเองนะครับ คือเกียร์ปีใหม่เนี่ยมันก็ดีนะ แต่ว่ามันจะออกไหมอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าจะออกไหมเรียกได้ว่าเปิดทิ้งทวนแล้วนะเกียร์นะครับอ่ะส่วน collabo เนี่ยเกียร์เนี่ยอาวุธก็จะไปตก 8 ดาวนะอาวุธ 8 ดาวนะครับก็จะไปตกที่เกียร์อาวุธนะครับฉะนั้นเนี่ยโดนแน่นอนก็น่าจะมาตึงๆครับส่วน 7 ดาวตกแต่งเนี่ยก็ collabo มันเป็นเกียร์ธาตุก็เลือก option นะครับเกรดธาตุคือมันก็ดีนะอาจารย์ก็อย่างที่บอกครับว่าวางแผนการเปิดกันได้เลยนะครับอ่ะซึ่งใครที่ยังมีทุนอยู่นะครับอยากจะเปิด Ranger เปิดเกียร์นะครับเก็บไปเปิด collabo ครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมวันนี้ก่อนนะครับเดอะซันช็อปร้านเติมเกมราคาถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับอ่ะเจ้านี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ เพิ่มเติมมีขาย ID เริ่มต้นนะครับ เติมเกมนะครับ ID ผูกอะไรเติมได้หมดนะ Line Facebook Google เติมได้หมดเลยครับ จะเติม Ruby นะครับไปเปิด Ranger เปิดเกียร์นะ หรือแพ็คอ่ะแพ็คเดือนนี้น่าจัดมากๆ ทั้งแพ็คเกียร์ทั้งแพ็คRanger นะครับแสงมืดนะใครสนใจนะยังไม่ได้เติมครับก็รีบไปจัดที่ร้าน The Sun Shop ได้เลยนะครับ เติมถูกมีแค่ระบบ iOS นะครับซึ่ง Ruby นะเติมจากระบบไหนนะครับต้องใช้ Ruby ที่ระบบนั้นนะครับถ้าเติมถูกที่ iOS นะต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชากดรับ Ruby กันนะครับเจ้านี้มีรับเติมเกมอื่นๆด้วยครับรีบไปเติมที่ร้านได้เลยครับ The Sun Shop เดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะกดติดตามกดถูกใจที่ร้านค้ากันด้วยนะครับส่วนใครที่ไม่มี ID เล่นหรือว่าอยากได้ ID collabo แสงมืดที่เราชอบนะ แบบไม่ต้องสู้กับตู้กาชาครับ ไปซื้อ ID เริ่มต้นที่ต้องการนะครับไปปั้นต่อได้เลยนะ ID มีมากกว่าในรูปครับ อยากได้แบบไหนทักแชทไปที่ร้านได้เลยครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับ The Sun Shop ร้านเติมเกมราคาถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมมีขาย ID เริ่มต้นครับสนใจก็รีบไปจัดที่ร้านเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลยนะครับ มาครับวันนี้อยู่กันที่ ID ขโมยแฟนมาเล่นนะครับเห็นมีน้องทักหลังไมค์เข้ามานะคลิปนี้ผมเขาแจกขนนกใช่ไหม10ขนนก มีคนถามว่าทำไมแจกน้อยขนาดนี้จริงๆก็มีแบบนี้แหละนะแจกน้อยก็แจกน้อยไปเหมือนแจกแบบแจกไปก่อนแต่อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเดือนนี้มันยังอยู่ในเดือนมกราคมเกมเนี่ยเวลาเขาจัดกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะตั้งตัวเลขเป็นงบประมาณตัวเงินไม่ว่าจะขนนก1ขนนก5ขนนกเนี่ยเขาคิดเป็นตัวเงินหมดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยคาดว่างบน่าจะหมด เพราะว่ากิจกรรมมันเป็น global ด้วยนะแล้วก็กดซ้ำได้นะครับของเมื่อวานเนี่ย1 ล้านผมรับไปหมดแล้วนะ1 ล้านทำซ้ำได้ขนนกไปเรื่อยทำซ้ำได้ไหมนะ นะครับก็ ลิงก์ครับลิงก์ไต้หวันลิงก์ญี่ปุ่นนะทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมนะก็สามารถที่จะรับเบิ้ลได้นะครับ มา ID ขโมยแฟนมาเล่นครับก็เกือบจะ2 เดือนแล้วครับเมื่อคืนตี 2 PVP ขอเมียเรียบร้อยแล้วจะได้ไม่โดนดุนะครับก็ดันลีกไปถึงลีกสูงสุดเป็นทอง1แล้วนะนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับนะครับเกียร์โดนแน่นอนครับสลับมาที่ตัวไกลทองครับส่วนตัวนี้นะใกล้ max แล้วเดี๋ยว max แล้วพร้อมสลับร่างเลย จุติเก็บพร้อมหรือยังจุติแต่ น่าจะครบแล้วน่าจะครบแล้วเพราะว่ามีตัว ผู้จัดการอยู่นะครับอาจจะครบแล้วนะนี่เป้าหมายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ID จะ2 เดือนนะจะเป็นแม็กซ์4ตัวสำหรับผมถือว่าค่อนข้างพึงพอใจอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ มืดแบ่งเปิดนะเพราะว่าเป้าหมายของเราก็คือโคโรโบครับคือตู้นี้เนี่ยตัวเวล140แล้วใช้งานได้ดีมีหลายตัวนะ ก็เลยมาเปิดนะครับตัว มูนหุ่นนาฬิกาก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ เดี๋ยวดูว่าจะออกไหมหรือตัวป่วนครับเจมม่วงตัวรีเซ็ตโอ้โหหรือดาวินชี ออกได้นะ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวด่านยากผมตอนนี้ไปติดอยู่48เดี๋ยวมาเล่นพร้อมกันนะตอนนี้ทะลุผ่านหมดแล้วครับพอปั้นขึ้นมา Ranger นะครับ นะครับเรียกเพื่อนมาช่วยนะ ก็ผ่านได้แล้วครับ45 46 47นะครับ โอ้โหเอามาทำไมตัวพวกนี้ เป้าหมายไอ้นี้ก็เป็นโคราโบเหมือนกันนะอาจากนั้นตู้นี้ก็จะแบ่งเปิดเล็กๆน้อยๆครับ แล้วเดี๋ยวไปตั้งเป้าโคราโบดีกว่านะเนี่ยคือไอดีเนี้ยแฟนผมสร้างเองไม่ได้รู้เรื่องครับแล้วก็สร้างมาเป๊ะพอดีเลยโคโนซึบะนะครับแล้วก็ได้นะ ได้3ตัวนะไม่อย่างที่บอกนะพอได้มาปุ๊บเนี่ย ในลีกเริ่มต้นแบบนี้มันช่วยได้ดีถ้าเป็น Ranger ตัวเก่งครับส่วนเดือนหน้าไม่รู้นะคือหลายคนมองว่ามันจะเหมือนสลาม2ไหมที่แบบ ขายเกียร์นะครับแล้ว Ranger ไม่เก่งอันนี้ไม่รู้คือมันข้ามปีมาแล้วเกมน่าจะ คิดอะไรได้บ้างไหมอันนี้ไม่รู้นะ Ranger ไม่มา ไม่ฝืนนะผมอย่างที่บอกไม่ฝืนนะครับเพราะว่าทีมเดิมเนี่ยพอจะได้อยู่แล้วแต่อันนี้ต้องฝืนหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องการเกียร์ครับมาให้กับเมกุมินนะเพราะว่าเมกุมินโดนพลากเกียร์โดนแน่นอนไปเรียบร้อยนะครับ มาสุดท้ายท้ายสุดครับนี่ตั้งใจดันลีกเลยครับทองหนึ่งนะเพื่อที่จะมาเปิดนะครับรูบี้นะใช้รูบี้เพราะว่ารูบี้นะ ดันลีกจบลีกกดรับที่ระบบไหนมันจะอยู่ที่ระบบนั้นนะ นะครับก็พลาดกดไปทีหนึ่งมันก็เลยบอกว่าดันลีกไปอีกหนึ่งลีกไปเลย ก็ตีสองครับต้องมาดันลีกอะคิดดูดิ แล้วก็ดูนะ นะครับผลตอบแทนที่เราได้นะครับ คุ้มค่าไหมเนี่ยโอ้โหออกแซ่ว่ะ แซ่5 ดาวโอ้โหถุยได้ไหม ไม่ไหวว่ะ โอ้โหนี่คือแบบ นี่คือเกียร์ปีใหม่นะคือผมตัดสินใจเปิดเพราะว่าแบบเฮ้ยเราอยากได้เกียร์ชนะมาใส่ให้กับเมกุมินนะ ซึ่ง ruby ในระบบ iOS ยังมีอยู่นี่ดูแล้วกันนะ โอ้โหสภาพ อยากจะร้องเหลือเกินครับคืออย่างที่บอกว่าเกียร์ปีใหม่เนี่ย7 ดาวออกก็ได้นะเราก็ไม่ว่านะมันไม่ออกเลยครับคือรอบนี้ผมดูแล้วออกอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่าก็จะเป็นส่วนน้อยนะที่ ออกนะครับคือขิงก็ไม่ค่อยเห็นนะรอบนี้ขิงก็จะน้อยมากครับคือเนี่ยผมอยากได้นะครับตัวของเมกุมิน นะครับ วัตถุดิบ ผลิตเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ลงทุนผลิตเลยครับเพราะว่าต้องการที่จะ สลับร่างครับตัวของ โตกันบินนะเพราะว่าทุกทีนะผมจะรีทีมหนีนะอันนี้คือเรียกได้ว่าไม่ค่อยรีแล้ว นี่สลับร่างเลยครับเพราะว่าตัวนี้ต้องสลับร่างนะมันถึงจะได้ skill การผลักนะครับตัวบินไปยังแนวหลัง นี่คัดทีมตีนะแต่ตั้งรับผมนี่เละเทะเลยนะครับ สาเหตุเพราะว่าป้อมเป็น1รูนะครับ เอาเลียวนัดพวกนี้ยัดแล้วจะครบไหมเนี่ย ไม่น่าครบนะพอมีอยู่นี่ว่า โอเคเดี๋ยวยัดก่อนแล้วเดี๋ยว ไปเล่น PVP ทิ้งท้ายครับคลิปนี้ก็เน่าครับเน่าเละเทะอยู่เหมือนกันนะ Ranger นะครับ ตีบวกไปก่อนคนนี้3ตัวเก็บไว้เก็บไว้นะครับ ยัดไปหน่อย เอาให้มันเต็มไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหาใหม่นะคือไอดีนี้เนี่ย ruby จากการตีบวก Ranger เนี่ยผมจะเอาไว้ที่หลังก่อนนะคือตอนนี้นะครับต้องการปั้น Ranger นะครับแบบรีบร้อนนะอันนี้คือเป็นหลักสูตรรีบร้อนเลยนะครับเพราะว่าต้องการให้ Ranger เนี่ยมัน max ได้ไวที่สุดนะครับกบต่างๆจากห้องทดลองรับ นะครับแล้วก็ กาชา point อันนี้เปิดไปแล้วเดี๋ยวลองเปิดกาชา point กันนิดนึง ถึง100ไหมเนี่ย ไม่ถึงนะลองเปิดดู3รอบเพราะว่าโอ้อีก300 ruby น่าจะต้องไปเปิดเดือนหน้าเดี๋ยวลองดูนะคือถ้าเกิด ได้ปุ๊บนะครับกบ8ดาว ultra นะ ตัวของอควานะครับก็จะ max ทันทีแล้วก็จะได้สลับ hyper นี่คืออดทนมากนะไม่สลับนะผมไม่รีบสลับ hyper นะครับ สองรอบจะออกปะวะเนี่ย โอ้โหยากนะการเปิดกาชา point แบบทีละ20นะส่วนใหญ่ต้องเปิดทีละ100นะครับ แล้วมันจะเหมือนแบบเหมือนกับกึ่งกึ่งการันตีอ่ะแล้วบางช่วงมันออกคือออกเยอะมากนะแต่เปิดแบบทีละ20คือแบบนี้เลยตามสภาพนี้เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่า ดันยากหอคอยครับยังมีกบให้เก็บอีกเพียบเลยนะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไกลทองครับกับราควาแม็กแน่นอนที่เหลือเก็บต่อนะ เป้าหมายคือโคโรโบโอ้โหไม่น่าเปิดเลยวะ รูวี่ก็หายากด้วยนะแล้วลีกนี่ดันยากนะเพราะว่าพอเป็นทองหนึ่งแล้วเนี่ย โควต้าผมว่าน่าจะมีเพชร3เพชร2แต่คงต้องเดือนหน้านะเดือนนี้คิดว่าไม่ไหวแล้วดันค่อนข้างจะยากนะครับ PVP น่าจะแพ้เละเทะนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับนี่ดันไปเรียบร้อยครับ ตกโดนตีแค่นี้ก็ตกหมดเลยนะครับนี่ครับชนะ รัวๆเลยครับเพราะว่าคัดทีมตีอันนี้คือเน้นนะว่าแบบต้องคัดทีมตีนะครับคือมันจะมีทีมตัวโหดๆเดี๋ยวคนจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ดีแถวเนี้ยตัวโหดๆเต็มไปหมดเลยไปตีได้ยังไงครับคัดสิครับนี่เราจะคัดทีมตีเลยนะครับ อย่างทีมนี้น่าจะไม่ไหวเพราะว่าบาเมกลผมจะไม่มีตัว ที่ไปตีนะครับ เนี่ยพอตู้แสงตู้มืดเก่ามาแบบนี้ทีมก็จะเริ่มโหดขึ้นไปอีก ทีมก็จะเริ่มโหดขึ้นไปอีกนะเดี๋ยวผมจะรีให้ดูนะ รีให้ดูครับว่าเดี๋ยวมันจะมีทีมที่เราตีได้เช่นแบบเนี้ย ดูนะครับเขาไม่มีตัวบินนะแต่ว่ามีตัวกันบินเดี๋ยวมาดูกันครับ ไปลุยครับคืออย่างที่บอกว่ารีหาทีมตีนะครับเราต้องฝึกเลย ต้องฝึกเลยนะครับว่ามันมีนะครับทีมที่เราสามารถที่จะ ตีได้นะครับแล้วก็ไกลทองจะแม็กแล้วด้วยนะ นะครับแล้วก็มีเกียร์ตี skill โดนแน่นอนอันนี้มีคนถามเข้ามาว่ามันจะมี ตี skill โดนแน่นอนกับโจมตีโดนแน่นอนนะครับก็ ตี skill โดนแน่นอนกับตีธรรมดาโดนแน่นอนง่ายๆนะซึ่งตีธรรมดาโดนแน่นอนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเอาไปใส่ตัวกันบินกันซะมากกว่าซึ่งช่วงเนี้ยผมว่าไม่ช่วงนี้แหละตลอดแหละเวลาผมทำคลิปนะผมก็ทำคลิปโดยตลอดนะครับว่า ตัวบินเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้นะครับ โอ้โหและแบบนี้คือ จุกแล้วนะ ทีมข้างล่างพอสู้ได้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะต้องยันเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าตัวกันบินเขาทำงานอยู่นะครับ เราตีไม่ถึงตีไม่โดนครับก็ต้องเล่นแบบนี้นี่แป๊บเดียวก็หายแล้วพอไกลทองครับเริ่มสร้างกลุ่มได้ก็ จบเรียบร้อย ปล่อยตัวกันบินออกมาเล่นๆนะครับนะอย่างที่บอกนะคัดทีมตีรีหาให้เจอนะครับแม้ว่าทองหนึ่งนะ แม้ว่าทองหนึ่งนะครับตัว Ranger จะโหดๆกันเยอะมากแต่มันจะมีทีมแบบนี้อยู่ครับ เดี๋ยวAI มันจับคู่ให้เราเองนะครับ หรือถ้าแบบสุ่มนานไม่เจอนะครับออกไปเล่นโหมดอื่นทีนึงกลับมาเล่นอีกทีนึงเดี๋ยวก็มีครับเดี๋ยวก็มี บางคนคือไม่อดทนหรือแบบเล่นกันใหม่ๆนะเนี่ยมาขึ้นไปทองหนึ่งอีกทีละ ง่ายๆครับไม่ยากเย็นอะไรเลยครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรู้วิธีฝึกฝีมือนิดนึงส่วนด่านยากไปถึง48นี่48นะโอ้ยทำไมไม่โชว์ด่านนี้48นะ เดี๋ยวดูกันว่าจะผ่านไหมนะครับ มาครับก็ต้องเรียกเพื่อนโหดๆนิดนึงซึ่งผมใช้ไปหมดแล้วผมใช้เพื่อนดันนะ45 46 47นะครับ มาดูกันครับว่า48จะเป็นยังไงบ้างครับ โอเคผมกดออโต้เลยดีกว่านะ นะครับอันนี้ต้อง พึ่ง Ranger นะครับกับพึ่งเพื่อนค่อนข้างจะเยอะโอ้โหไม่ไหวเลยอันนี้คือมาถึงก็ แตกเลยครับ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองเรียกเพื่อนสัก 2-3 คนดูนะเพราะว่าเพื่อนเก่งๆผมก็ใช้ไปเยอะแล้วนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ID ที่สร้างมาประมาณเนี้ยผมว่าถ้าติดกันเยอะผมก็ติดแล้วก็ติดตรงนี้ <laughs> ติดตรงนี้จริงๆนะคือเพิ่งจะผ่าน45นะครับเมื่อคืนนี้เองเนี่ยผมมาผ่าน45เมื่อคืนนี้เองนะเพราะว่าเรียกเพื่อนโหดๆนะครับเรียกคุณวัดนะครับ นะครับอันดับ1 PVP นะครับ ก็เอามาผ่านได้นะครับ นี่ Ranger ผมใช้แค่นี้นะ โอ้โหไม่ไหวครับไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย นี่คือขนาดเลขทีมตัวเองมานะยังไม่ไหวครับ จริงๆเนี่ยเรื่องนี้ผมมาเคยบอกไปแล้วผมว่ามันไม่ได้ปรับง่ายขึ้นเลยว่ะมันเคยปรับง่ายขึ้นเป็นบางช่วงนะแต่นี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าไอ้ด่านพวกนี้มันจะมีบางรอบผมจะแนะนำว่าถ้าสมมติเรามีตัวที่อาจจะพร้อมนิดนึงนะครับหรือมีเพื่อนที่แบบเก่งๆสักนิดนึงนะเดี๋ยวมันจะมีบางรอบอะที่มันแบบว่าไม่ได้โหดมากนักอะแบบพอสู้ได้หรือว่าเราอาจจะได้เพื่อนโหดๆตึงๆนะครับพอดีเป๊ะอย่างนี้นะ มันอาจจะผ่านได้ครับแต่อาจจะต้องขยันเล่นเยอะมากๆหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยพอเราได้เพื่อนดีๆจังหวะโหดๆมันจะมีจังหวะแบบนี้นะครับที่ เราอาจจะฆ่าศัตรูได้เยอะ ดันศัตรูนะครับแต่ตัวป่วนผมว่าค่อนข้างสำคัญนะในโหมดพวกนี้นะครับ นะครับอีกทริคนึงนะก็คืออาจจะแบบว่า เล่นแบบยอมแพ้นะครับอัพในส่วนของแร่ไปก่อนนะครับแล้วก็ยอมแพ้นะแล้วก็กด โฆษณาอันนี้มีส่วนนะแต่ว่ายากอยู่เหมือนกันเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันจะมาอัดกระจุกกันที่หน้าป้อมเราแต่ว่าบางรอบผมก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยตัว Ranger เรามันอาจจะดีพอนะครับในการดันออกไปได้ อันนี้ไม่ใช่เสมอไปนะเพราะว่าบางทีมคือดันออกไปไม่ไหวจริงๆก็ ศัตรูจะมากระจุกที่หน้าป้อมนะครับ อันนี้เป็น trick ที่ผมใช้ตั้งแต่ซีซั่นแรกๆแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ด่านยากเนี่ยศัตรูมันจะพัดไม่ได้ เนี่ยมันจะต้องมีติดนะครับ ต่อต้าน item นะมันก็เลยเป็นปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดมันพัดได้แน่นอน 100% เนี่ยมันก็จะเหมือนกับด่านสมัยก่อนที่แบบว่าเฮ้ยมันก็ได้นะ อันนี้ไม่ไหว สาเหตุเพราะว่า อาจจะต้องใช้เพื่อนระดับโหดๆนิดนึง48นี่ถือว่าเป็นด่านตึงถ้าเกิดผ่าน48นะ คือมันจะยากตั้งแต่45เลยครับ45 46 47 48ถ้าผ่านได้บอกเลยว่าหลุดยาวเลยทีเดียวผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ด่านข้างหน้าตรงนี้มันง่ายแบบง่ายมากๆเนี่ยมันอาจจะไปยากจริงแถวๆประมาณ90 100สักด่าน2ด่านเนี่ยแต่ไอ้กระจุกเนี้ย45ถึง48เนี่ยผมเพิ่งเล่นนะเนี่ยเพิ่งเล่นไปเมื่อคืนนี้เองนะครับ นะครับเอาโอเคนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะ เปิดไม่ได้เลยครับเรียกได้ว่าเน่าครับแต่ว่าจุดเริ่มต้นอย่างที่บอกนะระหว่างทางนะครับระหว่างทางเนี่ยมันวัดใจเราเลยนะครับว่าเราจะสู้เราจะอดทนต่อไหมเราจะวางแผนเราจะโชคดีไหมระหว่างทางนะครับ ไอ้นี่นะแฟนสร้างขึ้นมานะครับ 2,100 รูบี้ไม่ออกครับมาได้การันตีตัวนี้ก็ปั้นแม็กมาเล่นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในลีกเริ่มต้นเนี่ยโตแบบนี้มันใช้ได้ที่เหลือคือเราต้องหาตัวใหม่ๆโหดๆนะมาช่วยแบกพอได้เมกูมินปุ๊บนะนะครับก่อนอีกเกียร์ก็ไม่มีนะเห็นแล้วอยากจะเปิดเกียร์อีกเหลือเกินครับเอาไม่ไหวแล้วโคโรโบนะอังควานะเดี๋ยวพอสลับร่างปุ๊บนะครับก็ แม็กนะสลับร่างก็จะได้หยุด5วินาทีส่วนไก่ทองแม็กก็แน่นอนครับส่วนบินเนี่ยช่วยเยอะมากแม้ว่าจะเป็นเวล140นะแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะคัดทีมตีอย่างที่บอกนะว่ามันก็ช่วยได้นะมาส่วนที่เหลือนะตัวเสริมๆนะลีกล่างๆแบบนี้นะมันป่วนจังหวะป่วนนิดเดียวนะถือว่ามันก็ช่วยได้เยอะครับดาวินชีครับคนที่เศรษฐีใช้ไปนะส่วนการบินนี่ผมนำมาใช้นะเพราะว่า บางทีเจอทีมบินแต่ว่าไม่มีทีมบิน max ส่วนใหญ่จะเป็นบินเวล140ซะเยอะครับถ้าเจอก็หนีนะอย่างที่บอกครับรีหนีคัดทีมตีนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับมือใหม่นะครับในการดันลีกนะครับเมื่อคืนก็ ตี 2นะก็ถือว่าคุ้มค่าในการดันลีกแต่ก็ไม่คุ้มค่าในการเปิดกาชาเลยนะก็ยังเกลือเหมือนเดิมครับโอเคครับก็วางแผนการเปิดกาชาดีๆนะถ้าเกิดอยากเปิดก็ มีทุนนะขอให้ได้นะ Ranger กับเกียร์ตามที่ต้องการนะครับซึ่งผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเดินซันช็อปร้านเติมเกมราคาถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมมีขายดีเริ่มต้นนะครับเติมเกม ID ผูกอะไรเติมได้หมดนะ LINE Facebook Google นะครับเติม Ruby แพ็กเกจต่างๆรีบไปจัดได้เลยนะครับเติมถูกมีแค่ iOS นะครับRuby เติมจากระบบไหนกดรับ Ruby จากระบบไหนนะต้องใช้ Ruby ที่ระบบนั้นนะครับตอนนี้มีรับเติมเกมมืออื่นด้วยครับสนใจรีบไปจัดได้เลยครับที่ร้านเดอะซันช็อปร้านเติมเกมราคาถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมมีขาย ID เริ่มต้นครับซึ่งใครไม่มี ID เล่นนะอยากได้ ID ไปปั้นต่อนะครับโคโรโบแสงมืดที่ชอบก็ไปหาดูที่ร้านได้เลยครับ ID มีมากกว่าในรูปนะซื้อมาที่ต้องการครับก็เอาไปปั้นต่อได้เลยครับทักแชทไปที่ร้านได้เลยตามลิงก์ที่แปะเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับที่ร้านเดอะซันช็อปนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ